กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากการแข่งขันโอลิมปิกจบไปแล้ว เป็ดอินดี้ก็รู้สึกอินกับเกมมากเลยค่ะ รู้สึกแบบฮึกเหิมมีกำลังใจที่จะเพาะกายอย่างเต็มเปี่ยม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาแคสเกมออกกำลังกายให้น้องเป็ดกลายเป็นยักษ์กันนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มเล่นเกมใหม่ๆ ก็เลยได้ระดับ Baby Noob ก็คงประมาณแบบเด็กน้อยแบเบาะ baby อะไรประมาณนี้แหละเนาะ ในโรงยิมแห่งนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือกออกกำลังกายได้หลายอย่าง เราก็จะมาเริ่มกันที่ดัมเบลกันก่อนเลย เพื่อกล้ามแขนอันสวยงาม แต่ว่าเราตัวเล็กเท่ามดแบบเนี้ย ก็ต้องเอาดัมเบลจิ๋วไปก่อนแล้วกัน เอ้าฮึบฮึบฮ่าฮึบฮ่าฮึบฮึบฮึบ ฮ่า ก็คงยกไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ เอ๊ะ อินดี้รู้สึกแปลกๆ ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนกับว่ากล้ามเนื้อมันเด้งดึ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 งสั่นสะเทือนไปหมดแล้ว วู้ฮู้ ออกกำลังกายแป๊บเดียว ตัวก็โตขึ้นมาแล้วเนี่ย ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปออกกำลังกายที่อื่นบ้าง ป้ายทางด้านนั้นเขียนว่า ลากขนนกไปให้ถึงเส้นชัย โอ๊ย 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 กองทัพเป็ดหล่นใส่หัวอะไรกันเนี่ย ตรงนี้เราต้องออกกำลังกายโดยเอาเป็ดผูกเชือกไว้กับเอว แล้วก็ลากไปให้ถึงเส้นชัย ไหนดูสิว่าเราสามารถลากเป็ดไปพร้อมกันได้มากที่สุดกี่ตัวเนี่ย ตอนเนี้ยพละกำลังของเรามีจำกัด ลากได้แค่6ตัว เป็นการออกกำลังกายแบบที่เคยเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นนะทดสอบความอึดถึกทน แล้วก็บ้าพลัง และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ลากเป็ดอย่างเดียว ลากชักโครกได้ด้วย เฮ้ย ชักโครกบ้านใครหายมารับด่วน เป็นการออกกำลังกายแบบมีกลิ่นตุๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ชักโครกเขามีไว้ทำธุระ จะลงไปนั่งแช่ในนั้นทำไม ตอนนี้เราลากชักโครกได้3อัน น้อยกว่าเป็ดเยอะ เพราะว่ามันหนักกว่า หุ่นยักษ์ที่กำลังเต้นอยู่นี่ มีข้อความบอกว่าถ้าเราซื้อเสื้อตรงนี้ก็จะสามารถเอาไปใช้ในเกมอื่นได้ด้วย มีทั้งหมด3ตัว3สีจ้า ใครสนใจก็สามารถซื้อแล้วไปใช้เป็นเครื่องตกแต่งโรบล็อกของตัวเองได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บสะสมเลเวลไปเรื่อยๆ วนไประหว่างยกดัมเบลกับลากเป็ดชักโครกไปให้ถึงเส้นชัย แต่ว่า ไอเชือกที่ลากจากเอวนี่มันเหมือนโผล่ออกมาจากก้นมากกว่านะเนี่ย เฮ้ย ฉันจะต้องเป็นนักลากชักโครกที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้เลย เย้ มันอาชีพไหนกันล่ะเนี่ย วันที่2ของการฝึกซ้อม มีโรคจิตมาแอบมองฉันออกกำลังกายด้วยล่ะ แต่พอเขาเห็นว่าฉันแรงเยอะเท่าช้างม้าวัวควายรวมกันนะ เขาก็วิ่งหนีไปแทบไม่ทันเลย ให้ตายเถอะ เป็นสาวเสน่ห์แรงก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง และก็ออกกำลังกายให้มีกล้ามเนื้อไว้ชกต่อยภัยสังคมสมัยนี้นะมันเยอะด้วยนะเพื่อนๆ โอ๊ยตายแล้ว นี่เราหลงเข้ามาในเมืองยักษ์แล้วสินะ มีแต่คนตัวใหญ่ยักษ์วิ่งเต็มไปหมด ต้องระวังไม่ให้ถูกเหยียบ พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็โดนเจ้ายักษ์วิ่งมาชนเราจนกระเด็นกระดอนหกเขมรตีลังกาเลยเฮ้ยยังอยู่ครบ32ไหมเนี่ย ลุกขึ้นมาได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องวิ่งห่างๆไว้ก่อน จะออกกำลังกายทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ แล้วทำไมถึงลากไม่ไปล่ะ ติดอะไรเนี่ย ดูสิคะ มีคนมานั่งชักโครกของเราก็เลยลากไม่ไปนี่เอง อยากใช้ชักโครกก็ไปหาอันใหม่เช่ เฮ้ ดูผู้ชายตรงนั้นสิ มีกระดาษทิชชู่บินวนตามตัวตลอดเหมือนเงาแค้น เจ้ากรรมนายเวรเหรอ นายนี่โชคดีจังเลยนะ ไม่ต้องกลัวเวลาเข้าห้องน้ำไม่มีกระดาษทิชชู่ใช้อ่ะนะ เราลองไปดูห้องอื่นกันบ้าง ห้องเนี้ยเหมือนจะเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายด้วยการใช้ลูกบอลยักษ์ มันเรียกว่า Medicine Ball อ่านตอนแรกๆก็งงนะ นึกว่าเกี่ยวกับยาอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วมันคือลูกบอลน้ำหนัก เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายชนิดหนึ่งนั่นเอง ปกติแล้วนะ เขาจะใช้มือดัน แต่ในเกมนี้เอะอะอะไรก็ลากอย่างเดียวเลย เอวเนี่ยโอ้ยปวดไปหมดแล้ว กลับมาที่ดัมเบลยกน้ำหนัก แต่ยกธรรมดาโลกไม่จำ เราก็เลยต้องลากดัมเบลแทน ผลปรากฏว่าลากไม่ไปจ้า แล้วจะทำไปเพื่อ กลับมาที่การยกน้ำหนักธรรมดาดีกว่า เอ้า 1 2 3 เย้ ดูเหมือนว่ากล้ามเนื้อเราเริ่มบึกขึ้นมาแล้วนะ คราวนี้เราลองมาลากดัมเบลใหม่ดีกว่า โอ้โห ลากได้จริงๆด้วย แสดงว่าเราแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นแล้วฟู ติดใจเรื่องหุ่นยักษ์ที่เต้นอยู่ตรงนั้นนานแล้วอะขอไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกัน โยกย้าย โยกย้าย โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้ายเฮ้อเฮ้อเฮ้อโยกย้าย โยกย้าย ย้ายย้ายย้าย ออกกำลังกายไปมากก็ชักจะหิวน้ำ นี่เลย เครื่องดื่มเสริมโปรตีน แต่เอ๊ะ ไม่ได้ให้กินเหรอ เอาให้ลากอีกแล้วเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย เราต้องลากเจ้าเครื่องดื่มเสริมโปรตีนพวกนี้ไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้พยายามเข้านะตัวฉัน แม้ว่ามันจะเหนื่อยหนักเพียงใดก็ตามฮึบฮึบฮึบทำไมลากไม่ไปล่ะเนี่ย แม้เส้นชัยจะไกลเพียงใดตัวฉันก็ต้องก้าวต่อไปด้วยใจที่อดทน ทีนี้เราก็จะมายก ลากดัมเบลอันใหม่บ้าง ดูเหมือนว่าเราออกกำลังกายมากไปนะเนี่ย มองดัมเบลสีเหลืองไกลๆแล้วเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีผิดเลยแถมยังลากไปไม่ได้ด้วย โอ้ย แรงช่างน้อยเสียจริงนะตัวเรา ลูกบอลยักษ์อันนั้นน่ะดูเหมือนลูกบอลชายหาดเลย หมุนติ้วติ้วชวนให้ตาลาย แต่ก็ดีตรงที่ลากมาได้ง่ายกว่าอุปกรณ์อื่นๆนะเนี่ย ถ้าไม่ระวังให้ดีนะ ลูกบอลอาจจะกลิ้งนำไปเส้นชัยก่อนเราก็เป็นได้ พักโหมดออกกำลังกายมาช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่า ตรงนี้นะเราสามารถซื้อพลังเพื่อใช้แลกของต่างๆในเกมได้ ก็จะมีหลายระดับหลายราคาให้เลือกสรร หรือจะซื้อ booster ที่ทำให้ผลลัพธ์เป็น2เท่าภายในระยะเวลาที่กำหนดก็ได้ ก็จะทำให้เรามี skill ที่แข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนอันนี้นะ Game Pass ก็จะเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยาก up skill เร็วๆ แต่ก็ต้องเป็นสายเปย์กันหน่อยนะ เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินนะจ๊ะ และนี่ Workout Pet ถ้าเราซื้อไปแล้ว มันก็จะติดวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเห็นผู้ชายที่มีกระดาษทิชชู่ติดตามตัวนั่นแหละ ฟังดูเหมือนวิญญาณอาฆาตมากกว่านะ <laughs> นี่ไง สัตว์เลี้ยงเรามาแล้ว ฉันจะตั้งชื่อให้เธอว่าน้ำใสใจจริงสะอาดปิ๊งปิ๊ง ย่อว่าน้ำใสก็พอเนาะมันยาวเกินไป แต่ถ้าเราเกิดรำคาญนะที่มีตัวอะไรไม่รู้มาวนเวียนรอบๆตัวเราอยู่อย่างนี้ ก็สามารถกำจัด ขายทิ้งได้เลยค่ะ ขายได้ไม่ต้องรู้สึกผิดหรือจะไม่ขายก็แค่เก็บไว้ไม่ออกมาใช้ก็เท่านั้นนะแถมขายแล้วยังได้พลังอันละตั้ง200หน่วยแน่ แฮ่ๆตอนนี้เรามาทดสอบดูว่าเราสามารถลากดัมเบลได้เยอะแค่ไหนต่อครั้ง ดึงออกมาให้หมดเลย6อัน โอ๊ย แต่ลากไม่ไปเลยอ่ะ งั้นก็ต้องลดจำนวนลง 6 5 4 3 2 สรุปแล้วตอนนี้เรามีพลังมากพอที่จะลากดัมเบลยักษ์ได้แค่2อันเองอ่ะ <laughs> โถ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  กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เจ้าแฮมเบอร์เกอร์ในจินตนาการของฉัน เลิกออกกำลังกายเมื่อไหร่นะ ฉันจะกิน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 ให้หายอยากไปเลย มองมุมเนี้ยเหมือนจานบินอันเล็กๆเลยอะเนี่ย แต่ก็ลากอืดอาดเหมือนเดิม งั้นลดเหลือ3พอ ว้าว วิ่งชิลเลยคราวนี้ เครื่องดื่มเสริมโปรตีนนี้มีน้ำหนักเบามาก เราจึงไม่จำเป็นต้องลดจำนวนอะไรเลย เข้าเส้นชัยอย่างง่ายดาย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วค่ะ ไหนดูซิหันซ้าย หันขวา ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะนี่ไง เราเลื่อนระดับจาก Big Noob เป็น Noob เฉยๆแล้ว ถ้า Big Noob แปลว่าเจ้าเด็กใหม่ฝีมือกากๆตอนนี้เราเป็น Noob ซึ่งหมายความว่า แม้ว่าเราจะยังเป็นเจ้าหน้าใหม่อยู่ แต่ฝีมือก็ไม่กากแล้วนะ การันตีได้ด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆที่ขึ้นตามลูกแขนเนี่ยไงนี่ไง ดูขาสิเห็นไหม สามารถลากดัมเบลได้ถึง 6 อัน โดยไม่อึดอัดแล้วด้วย ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย <laughs> วันนี้รู้สึกอยากจะทำตามในการ์ตูนญี่ปุ่นสักหน่อย ที่เขาลากยางรถยนต์วิ่งตามทะเลน่ะ แต่พอดีช่วงนี้ไปทะเลไม่ได้ก็ลากในโรงยิมแทนละกัน ด้วยความบ้าพลัง เราจะลากทีเดียว 6 อันเลย เอ้า ลากไม่ไป มันลากไม่ไปอ่ะ ลดจำนวนลงก็ได้ ใจมันไหวแต่กายไม่สู้ สรุปลากได้แค่2 อันเอง โถ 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 ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการกำจัดขยะชิ้นใหญ่ และเจ้าป้ายนี้แหละคือขยะที่ว่า ใครกันนะเอามันมาทิ้งไว้เกะกะแถวนี้ ช่างไม่รู้จักความลำบากของแม่บ้านเอาซะเลย เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายที่ดีต้องทำยังไง เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ยกน้ำหนัก100 รอบ ปฏิบัติ อุ๊ย หลุดมือ เอาใหม่ นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 แล้วคุณก็จะเห็นกล้ามเนื้ออันสวยงามในไม่ช้า